ในช่วงไม่กี่ปีหลังๆนี้นะครับเราได้เห็นข่าวเกี่ยวกับชิปประมวลผลจากประเทศจีนมาบ่อยเหลือเกินนะไม่ว่าจะเป็นตัว CPU GPU หรือว่าแม้กระทั่งการ์ดประมวลผล AI ทั้งหลายเนี่ยจีนก็พยายามพัฒนาขึ้นมาใช้เองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลายๆคนก็เชียร์จีนเหมือนกันนะเอาจริงๆมันก็ไม่ได้หลายๆคนก็มี2ฝั่งนะบางคนก็คิดว่าจีนเนี่ยไม่น่าเชื่อถือมันจะเอาข้อมูลเราไปทำอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วคือฝั่งโลกตะวันตกมันก็ทำเหมือนกันนะครับเพียงแค่คุณแบบไม่เชื่อใจจีนเท่านั้นเองโอเคแต่ไม่ผิดนะผมก็เห็นด้วยทั้งสองฝั่งนะครับส่วนอีกฝั่งนึงเขาคิดว่าจีนเนี่ยมันเป็นแบบฮีโร่ของคนงบประมาณน้อยเพราะว่าไอ้ฝั่งโลกตะวันตกมันทำได้อยู่ฝั่งเดียวมันก็เลยแบบผูกขาดตลาดมันตั้งราคาแพงเท่าไหร่ก็ได้อันนี้ก็ไม่ผิดเช่นกันนะครับเพราะตอนนี้ฮะชิปที่ผลิตเนี่ยครับแทบทั้งหมดเลยนะครับทุกอย่างที่คุณใช้เนี่ยมันเป็นของโลกตะวันตกทั้งนั้นนะครับต่อให้เป็นแบรนด์จีนเนี่ยครับมันก็ยังคงมีการจ้าง TSMC ทำ TSMC มันก็เป็นแบรนด์ของฝั่งโลกตะวันตกนะครับส่วนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คอมจีนก็ CPU Intel AMD ก็โลกตะวันตกเหมือนกันการ์ดจอ Nvidia ก็โลกตะวันตกเหมือนกันนะครับแบบนี้ก็ไม่ใช่แค่พวกเรานะครับที่มีข้อคิดเห็นหรือความคิดอะไรเข้ามานะครับแต่ว่าพวกแบรนด์ใหญ่ๆอย่าง Intel เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องอยู่ในสายตาแล้วก็เป็นเรื่องที่สื่อมวลชนชอบไปถามเขาเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้ฮะในงาน World Economic Forum ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับมีคนไปถามนาย Pat Gelsinger ทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะครับ Pat Gelsinger เนี่ยเขาเป็น CEO ของ Intel นะครับซึ่ง CEO คนนี้ไม่ใช่แค่ CEO ด้านบริหารอย่างเดียวนะครับเขาเป็น CEO ที่เป็นวิศวกรมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเห็น insight ต่างๆในวงการมากมายเขาจะสามารถดู progress การทำงานของแบรนด์คู่แข่งได้ด้วยว่าแบรนด์คู่แข่งถึงไหนแล้วก็คือพูดง่ายๆว่ารู้เรื่องอะครับไม่ใช่แค่ว่ากันแค่เรื่องการเงินแต่ว่าเขาว่าเรื่องเทคโนโลยีด้วยนะครับนาย Pat Gelsinger เนี่ยเขาบอกว่าจีนเนี่ยต่อให้พยายามทำได้มันก็ดีได้ยังไงก็ตามมันก็คงจะช้ากว่าฝั่ง Intel หรือว่าฝั่งโลกตะวันตกอยู่ 10 ปีอยู่ดีนะครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับก็เป็นของการเตะตัดขานี่แหละครับไม่ใช่อื่นไกลอะไรนะครับโลกตะวันตกไม่ต้องการให้จีนตามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาเลยออกนโยบายต่างๆมาเป็นการ sanction นะครับจากฝั่งสหรัฐฝั่งญี่ปุ่นฝั่งเนเธอร์แลนด์นะครับทำให้เทคโนโลยีการผลิตชิปเครื่องผลิตชิปที่ดีๆวัตถุดิบในการผลิตชิปเนี่ยไม่สามารถส่งไปจีนได้ดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นแล้วจีนนะครับจะติดอยู่ในยุค 7 นาโนเมตรไปอีกสักพักใหญ่ๆนะครับจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะเพราะว่าไม่ต้องจีนนะครับ Intel เองก็ยังอยู่ในช่วง 7 นาโนเมตรอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่จีนจะแซงยุค 7 นาโนเมตรไปเนี่ยมันคงเป็นอะไรไปได้ยากพอสมควรเพราะว่า Intel เนี่ยยังเริ่มเห็นว่ามันแบบ มันเป็นจุดที่เริ่มพัฒนาข้ามไปยากแล้วนะครับจีนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เสถียรก็คงต้องใช้ระยะเวลาอีกนานพอสมควรนะครับนโยบายการส่งออกเกี่ยวกับอะไรกันนะครับทำไมจีนไม่ทำเองนะครับคือมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าแบบผมอยากจะผลิตชิปจะสร้างชิปประมวลผลสร้าง CPU ผมจะทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้แค่มีตังค์ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับมันต้องการความร่วมมือจากหลายฝ่ายนะครับอย่างแรกโอเคเรื่องเงินแน่นอนนะครับอย่างที่2ก็คือเครื่องผลิตชิปคุณจะเอามาจากไหนนะครับคุณมีเทคโนโลยีมีโน้ตฮาวตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ก็แน่นอนว่าต้องซื้อเข้ามาจากต่างประเทศนะครับและต่อมา มีเครื่องผลิตชิปแล้ว คุณมีวัตถุดิบในการผลิตชิปแล้วมีแก๊สสะอาดอะไรตรงนี้ยังไงอย่างนั้นหรือเปล่านะครับก็ไม่สามารถมีได้ก็ต้อง Import เข้ามาจากต่างประเทศนะครับซึ่งตอนนี้บริษัทของทางจีนเองนะครับก็ SMIC HLMC นะครับก็ยังคงต้องใช้เครื่องผลิตชิปที่สร้างขึ้นในประเทศเนเธอร์แลนด์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันและสหรัฐนะครับวัตถุดิบไอ้พวกแก๊สอะไรต่างๆที่เอามาผลิตด้วยเนี่ยก็ต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับแล้วจีนมันก็ดันไม่ได้ถูกกับประเทศพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้การผลิตชิปของจีนนั้นเป็นเรื่องที่ยากนะครับซึ่งตอนนี้ครับบริษัท SMIC ซึ่งเป็นเจ้าใหญ่ก็คือพูดง่ายๆเหมือน TSMC แต่เป็นของประเทศจีนเท่านั้นเองนะครับบริษัทนี้ก็สามารถผลิตเทคโนโลยีชิปในระดับ 7 นาโนเมตร ในแบบ High Volume หรือว่าจำนวนมากได้แล้ว สามารถเอาไปใช้งาน supply ในสมาร์ทโฟนของตัวเองได้แล้วนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับไอตัว 7 นาโนเมตรของเขาเนี่ยมันยังถือว่าตามหลังแบรนด์ใหญ่อย่าง TSMC แล้วก็ Samsung อยู่ราว 5 ปีนะครับในขณะเดียวกันบริษัทอีกอันนึงไอตัว HLMC หรือว่าเซี่ยงไฮ้หัวลี่ Microelectronic Corporation เนี่ยฮะก็ยังคงอยู่ในขั้นตอนการผลิตแบบ trial production 14 นาโนเมตร FinFET อยู่ตั้งแต่ปี 2020 นะครับ ซึ่งถ้าเป็นอันนี้เอามาเทียบแล้วก็ช้ากันอยู่ประมาณ 10 ปีเลยฮะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่จีนสามารถทำได้นะครับก็คือการ reverse engineering นั่นเองนะครับประมาณว่าเอาของเขามาวิเคราะห์แล้วก็พยายามแบบวิศวกรรมย้อนกลับอะ <laughs> พยายามสร้างจากของเขาอะครับแต่มันก็หมายความว่า reverse engineering คุณต้องการของเขาไงยังไงคุณก็ต้องตามหลังเขาไม่ว่าจีนจะพัฒนาได้ดีแค่ไหนด้าน reverse engineering ก็ไม่มีทางแซงเขาไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดข้อคิดเห็นของนายแพทเกลซิงเกอร์นะครับซึ่งส่วนตัวผมเองว่าเอามาฟังแล้วมันก็เป็นไปได้จริงนะเพราะว่าไม่ว่าจีนจะเก่งแค่ไหนมีเงินทุนมากมายขนาดไหนแต่ว่าทั่วโลกเนี่ยแบนนะครับทั่วโลกไม่ส่งเครื่องผลิตชิปไม่ส่งวัตถุดิบในการผลิตให้เนี่ยก็เป็นไปไม่ได้นะครับที่จีนจะสามารถผลิตอะไรขึ้นมาได้เองเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับของพวกนี้มันต้องเอามาจากทั่วโลกไม่ใช่ว่าจีนจะสามารถขุดดินตัวเองแล้วสร้างพวกนี้ขึ้นมาเอาวัตถุดิบขึ้นมาจากใต้แผ่นดินตัวเองได้ทุกอย่างยังไงยังไงมันก็ต้องไปเอาของต่างประเทศมาใช้อยู่ดีนะครับแต่ถ้าคุณจะมองอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือไอการทำแบบนี้มันแฟร์หรือเปล่ามันก็ไม่ได้แฟร์ทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าจีนไม่เก่งนะเพราะว่าจีนโดนเตะตัดขาถ้าจีนมี access หรือว่ามีการเข้าถึงไอ้พวกเทคโนโลยีอะไรเท่ากับโลกตะวันตกก็มีความเป็นไปได้ที่จีนเนี่ยจะไม่ตามหลัง10 ปีมีความเป็นไปได้ว่าจีนเนี่ยอาจจะเท่ากันหรือว่าจะแซงหน้าก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือฝั่งโลกตะวันตกเนี่ยเขาไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งถ้ามองตรงนี้มันก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับฝั่งโลกตะวันตกก็คิดว่าไอ้จีนเนี่ยมึงไม่ได้พัฒนาเริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกูนะมึงแบบมาถึงก็เริ่มด้วยเทคโนโลยีที่คล้ายๆของเราแล้วนะมันมาก๊อปมาต่อยอดจากเราจนมันแซงเราไปเงี้ยมันก็เป็นแบบเรื่องของลิขสิทธิ์ที่เราไม่อนุญาตให้เขาเอาไปใช้อยู่แล้วนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับอาจจะมองว่าเอาในเมื่อโลกเสรีอ่ะคุณจะทำอะไรก็ได้ว่าคุณจะสามารถก๊อปและให้มันดีขึ้นก็ได้ว่าเป็นผลประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นไงครับเพราะว่าในกลุ่มนายทุนเนี่ยเขาไม่ได้มองผู้บริโภคเป็นสำคัญนะครับเขามองว่าเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องการใช้งานเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยมันยังเป็น Exclusive ของบริษัทบางบริษัทอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่า ในข้อที่ดีมันก็มีนะเพราะว่าการที่เป็นโลกเสรีมากๆเนี่ยก็หมายความว่าใครจะผลิตอะไรขึ้นมาก็ได้ แล้วก็คุณภาพออกมาเป็นยังไง อันนี้เราก็ไม่รู้มีความปลอดภัยต่อข้อมูลแค่ไหน อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับสุดท้ายแล้วก็แล้วแต่คุณนะครับคุณจะอยู่ข้างไหน แล้วคุณเห็นด้วยกับฝั่งโลกตะวันตกหรือเห็นด้วยกับฝั่งจีนมากกว่าเป็นยังไงช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับ